สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมากินหยวกกล้วยแกงใส่ไก่บ้านครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ยำผักกาดลองไทยใหญ่ครับพี่น้อง
ยกให้พี่น้อง
นี่ครับพี่น้องยำผักกาดลองครับ ทำเองครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ผักผักกาดก็ปลูกเองครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องวันนี้คนละกระสอบครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
มาครับพี่น้อง ทานข้าวด้วยกันครับ หยวกกล้วยแกงใส่ไก่นะครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนี่ย อืมอร่อยมากครับ
ไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้อง
นะครับ
ไก่บ้านเนาะ นี่นะคะหยวกกล้วย
อร่อยครับพี่น้อง
กินกับผักกาดลองไทยใหญ่นะคะพี่น้อง นี่ อันนี้ <laughs> แดงเขาใช้ตะเกียบนะคะพี่น้อง
วันนี้เป็นผู้ดีหน่อยครับพี่น้อง มาสายจีนแบบนี้ครับพี่น้อง ใช้ตะเกียบ พูดตรงๆนะครับพี่น้อง เวลาเห็นเด็กๆคนจีนเนาะ สามสี่ขวบเขาใช้ตะเกียบเนี่ยโอ้สุดยอดกินข้าวเนาะเร็วมากครับพี่น้องอายเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเราใช้ไม่ค่อยถนัด
เขาฝึกตั้งแต่เล็กๆไงเนาะ
ใช่ครับ
คนจีน ใช้ตะเกียบ
เป็นคนแบบ ถ้าเป็นคนพม่าค่ะจะชอบใช้มือเนาะ เอากับข้าวมาใส่ในชามแล้วก็ทำกินแบบนี้ครับพี่น้อง เขาจะชอบใช้มือ แต่ว่า ถ้าแบบว่ากับข้าวใส่ในชามแล้วก็ใส่ร่วมกันเนาะใช้มืออร่อยนะ <laughs> อยู่ที่บ้านไม่ได้ แกงขนุนอะไรอย่างเงี้ย แกงผักเฮือดอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ร่วมกันกับข้าวสวยเนาะ ใช้มือกินโอ้อร่อยมากครับพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้กินกับใครเนาะกินคนเดียวอะไรเงี้ย
ชามเดียวนะ
<laughs> ใช่ ชามเดียวได้หมดครับพี่น้อง
บางทีผักก็อย่างละนิดละหน่อยเนาะเทรวมกัน
ใช่ครับ ตักข้าวก็ใส่ผักลงไป ถ้ามีความสุขอยู่ ไม่ว่ารวยหรือจนก็ มีความสุขเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ถ้าแบบเราอยู่ไม่อันนี้ เป็นคนรวยหรือคนจนมันก็ไม่มีความสุขครับ อยู่อย่างพอเพียงครับพี่น้อง ที่บ้านเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็น แบบบ้านหรูหราแบบรวยหรอกเนาะแต่ว่ามีความสุขมากครับพี่น้องอยู่ที่บ้าน ตื่นมาก็ เห็นหน้าพี่หน้าน้อง ไป ได้ไปสวนก็ไปด้วยกันเนาะ มีความสุขไป หากับข้าวก็ไป เอาข้างหน้าครับพี่น้องไปทำไปแกงกินในในไร่เนาะ มีความสุขมากครับพี่น้อง
ผักกาดดองอร่อยมากนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ชีวิตเลี้ยงมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ลำบากแล้วก็ แต่ว่าลำบากมากเลยครับพี่น้องแต่ว่าไม่ท้อครับพี่น้อง ถ้าแรงท้อวันนั้นคงไม่ถึงวันนี้ครับพี่น้อง แรงคงไม่ อยู่มาถึงวันนี้ครับพี่น้อง ตอนแรง ท้องแล้วก็มีลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ตอนนั้น โอ้ลำบากสุดๆเลยครับพี่น้องแต่ว่าเลี้ยงไม่เคย พึ่งใครนะพี่น้องไม่เคยพึ่งแบบว่าเออไม่เคยโทรบอกพี่น้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง อยู่โรงพยาบาล สิบยี่สิบกว่าวันยังก็ไม่บอกพี่น้องสักคำพี่น้อง มีเพื่อนคนเดียวที่รู้ คนเรามันแบบ ไม่ว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นอะไร มันเห็นหน้าไม่เห็นใจครับพี่น้อง บางคนอ่ะเป็นพี่น้องกันก็ ถ้าเราเห็นเราแบบ มีเงินมีทองนิดนิดนิดหน่อยหน่อยเขาก็อิจฉาอะไรเงี้ยครับพี่น้อง แต่ถ้าเขาเห็นแล้วจวนอ่ะ ยิ่งเราต่ำเขายิ่งเหยียบเราอ่ะพี่น้อง แบบนั้น <laughs> ก็ไม่ค่อยถ้าแบบแรงมีอะไรก็ไม่ค่อยพูดกับไม่ค่อยบอกพี่น้องครับพี่น้องบางทีก็กลัวเขาเป็นห่วงอะไรเงี้ย ก็ บางคนก็จะเห็นว่าโง่อะไรเงี้ยครับพี่น้อง แต่ว่า แต่ เราเกิดมาแบบนี้ก็มีความสุขดีครับพี่น้อง ยืนโดยตัวเจ้าเก่า ตัวเอง
ภาษาไทยใกล้จะหมดแล้วนะคะพี่น้อง
ยืนโดยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง ไม่ทำให้ ญาติพี่น้องลำบากไปด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าคนเรามันไม่มีใครหรอกครับพี่น้องเกิดมา สูงแล้วต่ำไม่ได้มันก็มีมีขึ้นมีลงครับพี่น้อง แต่เป็นถ้าเป็นรูปร่างเราอะมันจะไม่มีขึ้นมีลงครับพี่น้อง <laughs> แต่ถ้าเป็นแบบ ความรู้หรือว่าเงินทองอะไรเงี้ย มันก็มีขึ้นมีลงครับพี่น้อง มันไม่สูงตลอดหรอกคนเรา เห็นที่เขา โชคดีกันครับพี่น้อง อยู่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ลาความจนนะครับแบบนั้น <laughs> แต่ถ้าคนรวยอ่ะจะจนอ่ะแป๊บเร็วก็จนได้ครับเนาะพี่น้อง ถ้าคนจะรวยอ่ะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะรวยมันก็รวยครับพี่น้อง ชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนครับพี่น้อง อยู่แบบ ทุกวันให้มีความสุข ทุกวันให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย ก็พอแล้วครับพี่น้อง อืม อืมกับข้าวอร่อยมาก กินไปพูดไปครับพี่น้อง แล้วก็ไม่อยากให้พี่น้องเครียดหรือว่าพี่น้องเหงาเนาะ เราก็จะไม่เครียดไม่เหงาครับพี่น้องก็พูดมีอะไรก็พูดไป ถ้าพูดผิดหรือว่าพูดแรงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าเราสองคนแบบกินไม่สุภาพหรือว่าทำอะไรผิดไป ขอโทษขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวกินต่อครับพี่น้อง